ต่อนะครับ ต่อจากการทบทวนเรื่องเลขยกกำลังนะครับ มาดูสมบัติตัวต่อมานะครับ กรณีที่ เลขยกกำลังนะครับที่มีฐานอยู่ในรูปของการหารของจำนวนหลายๆจำนวนนะครับ ฐานของเลขยกกำลังนั้น เป็นอยู่ในรูปของการหารนะครับ มาดูสมบัติอันนี้นะครับ a หารด้วย b อันนี้อยู่ในรูปของการหารนะครับแต่เขียนเป็นเศษส่วนนะครับ a หารด้วย b ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับจะมีค่าเท่ากับ a กำลัง n ส่วนด้วย b กำลัง n เอาง่ายๆก็คือการ คูณเลขชี้กำลังกระจายเข้าไปทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ มาดูตัวอย่าง2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง6นะครับมันก็คือ2หารด้วย3ทั้งหมดยกกำลัง6เราก็แค่คูณ กระจายเลขชี้กำลังเข้าไปนะครับก็จะได้เป็น2กำลัง6ส่วนด้วย3กำลัง6ครูขอติดอยู่ในรูปของเลขยกกำลังนี้ไว้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับ5ส่วน7นะครับทั้งหมดยกกำลังด้วยลบ3นะครับ5ส่วน7ทั้งหมดยกกำลังลบ3ก็จะมีค่าเท่ากับแล้วก็แค่คูณกระจาย ลบ3เข้าทั้งเศษและส่วนนะครับก็จะได้เป็น5ยกกำลังลบ3ส่วนด้วย7ยกกำลังลบ3จัดรูปนิดหนึ่งนะครับถ้าเลขชี้กำลังติดลบนะครับ นักเรียนคงจำสมบัติอันนี้ได้นะครับ a ยกกำลัง n ลบ n เท่ากับ1ส่วน a กำลัง n นะครับ ก็คือ อันนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่ามันอยู่เป็นตัวเศษมันยกกำลังติดลบเราจะผลักลงมาเป็นตัวส่วนนะครับแต่ถ้ามันเป็นตัวส่วน ติดลบเราจะผลักขึ้นไปนะครับ เป็นตัวเศษที่เลขชี้กำลังไม่ติดลบแล้วนะครับอย่างเช่นอันนี้ นะครับ ลบ5 3ยกกำลัง5ยกกำลังลบ3กับส่วนด้วย7ยกกำลังลบ3นะครับเราก็จะสลับกันนะครับ เอา7ขึ้นมานะครับเลขยกกำลังมาติดลบผลักขึ้นมาก็จะเป็น7ยกกำลัง3เลขชี้กำลังก็เป็นบวกนะครับส่วน5ก็จากเศษก็เอาลงไปเป็นส่วนก็จะได้5ยกกำลัง3เลขชี้กำลังก็ เป็นบวกนะครับประมาณนี้นะครับ ต่อมา เศษ3ส่วน8ทั้งหมดยกกำลัง0นะครับก็แค่กระจาย0เข้าไปทั้งเศษและส่วนนะครับ ก็จะได้เท่ากับ3ยกกำลัง0ส่วนด้วย8ยกกำลัง0นะครับทำตามสมบัติอันนี้นะครับ ก็จะได้เท่ากับนะครับ ตัวเลขที่ยกกำลัง0ยกเว้น0นะครับอะไรก็แล้วแต่ที่ยกกำลัง0ยกเว้น0จะมีค่าเท่ากับ1นะครับ ก็จะเป็นเศษ1ส่วน1อันนี้หาค่าให้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 นะครับ อันนี้ต่อมานะครับ อันนี้ ฐานอยู่ในรูปของการหารแล้วยังไปคูณกับตัวอื่นอีกนะครับ ข้อนี้นะครับ พิจารณานี้ หลักการก็คือเราจะจัดรูปให้ฐานมันเหมือนกัน ลองดูว่าอันไหนที่จัดรูปได้นะครับ เท่าที่สังเกตก็คือ 8 กับ 9 สามารถเปลี่ยนฐานใหม่ได้นะครับ สร้างเป็นเลขยกกำลังใหม่ที่มีฐานเหมือน 2 ตัวนี้ได้นะครับ 8 เกิดจากอะไรนะครับ 8 ก็เกิดจาก 8 ก็เกิดจาก 2 คูณกัน 3 ตัวก็คือ 2 กำลัง 3 ส่วน 9 ก็เกิดจาก 3 คูณกัน 2 ตัวก็คือ 3 กำลัง 2 นะครับ แต่ทั้งหมดนี้มันยกกำลังด้วย 2 คูณอยู่กับ อันนี้เราก็ คูณเลขชี้กำลังกระจายเข้าทั้งเศษและส่วนนะครับ ก็จะได้เป็น ขอเขียนคูณเลยนะครับ ก็จะได้เป็น 2 3 คูณลบ 3 ก็จะได้เท่ากับลบ 9 นะครับ ส่วนตัวข้างล่าง ก็ คูณลบ 3 เข้ากับ 2 นะครับ ก็จะได้ 3 ยกกำลังลบ 6 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาดำเนินการต่อนะครับ ก็ เหมือนกันครับ อันนี้ ก็คูณกระจายเลขชี้กำลังเข้าไปนะครับ ก็จะได้ 2 ยกกำลัง 3 ทั้งหมดยกกำลัง 2 นะครับ ก็คือ เอา 2 กับ 3 นี่คูณกัน อันนี้ก็คูณกันไล่ลงมานะครับ ก็จะได้ 2 กำลัง 6 ส่วนด้วย 3 กำลัง 4 คูณอยู่กับ 2 กำลังลบ 9 นะครับ ส่วนด้วย 3 กำลังลบ 6 เราจะสังเกตเห็นว่าฐานเหมือนกันแล้วนะครับ เราก็จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนปกตินะครับ ก็จะได้ ข้างบนนะครับ ฐานเหมือนกันคูณกันก็เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ ก็คือฐาน 2 เหมือนกันก็จะได้เท่ากับ 2 ยกกำลัง 6 นะครับ บวกกับลบ 9 นะครับ ส่วนด้วยข้างล่างก็คือ 3 ยกกำลัง 4 นะครับ บวกกับลบ 6 นะครับ ประมาณนี้ คำนวณต่อนิดนึงนะครับ ก็จะได้ 2 ยกกำลังลบ 3 ส่วนด้วย 3 ยกกำลังลบ 2 สังเกตว่าเลขชี้กำลังยังเป็นเลขติดลบอยู่นะครับ ปรับนิดนึงนะครับ ไอตัวเศษก็ผลักลงมาเป็นตัวส่วน เลขชี้กำลังก็จะกลายเป็นบวกนะครับ ก็จะได้ ตัวส่วนก็ผลักขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะได้เป็น 3 ยกกำลัง 2 ส่วนด้วย 2 ยกกำลัง 3 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับการคำนวณ มาดูอีกสักข้อหนึ่งอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เริ่มมีตัวเลขเยอะขึ้นแล้วนะครับ แต่เราก็ยังอาศัยสมบัติของเลขยกกำลังนะครับ วิธีทำนะครับ เดี๋ยว ขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ เท่ากับเลยดีกว่า อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อันดับแรกเราก็สังเกตว่าอ๋อมันมีฐานเหมือนกันนะครับถ้าดำเนินการข้างในก่อนก็ดำเนินการข้างในให้แล้วเสร็จก่อนค่อยกระจาย เลขชี้กำลังตัวนี้เข้าไปดีกว่านะครับมันจะดูง่ายกว่าอันนี้ สังเกตว่ามันมีฐาน7กับฐาน5เราก็จัดการให้มันเรียบร้อยซะนะครับข้างบนก็จะเป็น เหมือนเดิมก่อนนะครับ7ยกกำลัง3กับ5กำลัง2ครูขอจัดการข้างล่างก่อนนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น7ลบ1คูณกับลบ3นะครับก็จะได้ยกกำลัง3ส่วน5นะครับ5ยกกำลังลบฐานคือ5ยกกำลังลบ2ยกกำลัง0อีกครั้งหนึ่งก็คือลบ2คูณกับ0นะครับอันนี้นะครับลบ2คูณกับ0ก็จะได้เท่ากับ0นะครับอะไรก็แล้วแต่ที่คูณกับ0จะมีค่าเท่ากับ0ดังนั้น ก็จะได้5ยกกำลัง0คำนวณต่อนะครับ เท่ากับ สังเกตว่า7นะครับ ขออภัยนะครับลืมวงเล็บข้างนอกมันยกกำลัง5อยู่นะครับคำนวณต่อนะครับ7 7ยกกำลัง3ข้างล่างก็ยกกำลัง3นะครับมันหารกันอยู่สังเกตว่าฐานเหมือนกันหารกันอยู่นะครับเราก็จับเลข ชี้กำลังนี้มาลบกันนะครับก็จะได้เท่ากับ7ยกกำลัง3ลบ3ส่วน5นะครับ มันหารกันอยู่นะครับ ก็นำเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับ5ยกกำลัง2ลบกับ0นะครับทั้งหมด ยกกำลัง5นะครับอันนี้คำนวณต่อนิดหนึ่งก็จะได้7กำลัง0คูณอยู่กับ5ยกกำลัง2นะครับ แต่ทั้งหมดยังยกกำลัง5อยู่ คำนวณต่อนะครับ ก็จะคูณกระจาย5เข้าไปแต่ละตัวอันนี้นะครับคูณกระจายเข้าไป ก็จะได้7ยกกำลัง0คูณกับ5ก็มีค่าเท่ากับ0นะครับคูณอยู่กับ5ยกกำลัง2มันคูณอยู่กับ5นะครับ2กับ5คูณกันก็จะกลายเป็น10นะครับ คำนวณต่อนิดหนึ่งก็จะได้7กำลัง0มีค่าเท่ากับ1คูณอยู่กับ5ยกกำลัง10 1คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นนะครับก็จะได้5ยกกำลัง10ติดอยู่ในรูปเลขยกกำลังนะครับก็จะ ได้ค่าประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับหลักการ เราก็ใช้สมบัติประมาณนี้นะครับมาประยุกต์ใช้ เดี๋ยวครูจะส่งแบบฝึกหัดให้ทำนะครับเอาไว้คาบหน้าก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ยาวแล้ว